สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ เดินมาดูหลังบ้านลุง ได้ข่าวว่าทำโรงครัวอีกนะคะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทำตรงไหนต่อนะคะ
โอ้ ดูไก่นี่ ดูไก่นี่โอ้ยเนียนว่ะ เนียนดีว่ะแอปนี่ว่ะ ปกติตอนนั้นเขาลากเส้นเอาหรือเปล่า ตอนนั้นเขาลากเส้นเอา
แม่น
อันนี้ไม่ต้องลากเลย มันเดือดจบเลย
ก็บอกแล้วปล่อยมันสรรหาตัว
ติโอ้ สรรหาดิ
ยังทำห้องน้ำต่อ
ดังเป็นสีนี่ตกลงมา เอกลักษณ์เฉพาะตัว
สร้าง
บอก สร้าง ประกาศกิบติด
อืม ปวดเอว โอ้ย มันต่ำบ่
เดือดเลยว่ะ
เอ้าเงียง เงียง เงียง ยังเงียงอยู่ เออ ต้องเอามาทางพีอีก เออแบบนั้นจะคือ นี่ อ้าว
หอดพันหนึ่งวิจบ
ที่บ่
อืมโอเค เอ้า เออโอเคบ้านนี้พอดี
ที่บ่ตรงนี้
แม่น โอเคโอเคโอเคแล้ว
แก้ว ไป
นี่ก็จะ
ไม่ดูเลย
ทำห้องน้ำใหม่
มันต่ำ
มันต่ำโอ้
เมื่อกี้ผมคิดว่าที่ได้ปูนะ
อืม
มีซีมาหลายแล้วตอนนั้นเฝ้าเฮ็ด
อ๋อ
เอา ไม่จะคอยหักไม่คอยนะ
จ้าจ้า เดี๋ยวไม้ให้ลุงก่อนนะคะ อ้าวลุงหักลุงไปไว้ที่ไหนล่ะ นะคะเอาไม้ไปให้ลุงก่อน
เอ็มเลย ครับ
ก็จะผสมปูนนะคะเท
นี่เฮีย โอ้ยมีติดไฟครับ โอ้ยหนูเอ้ย มีดไม่ขีดก็บ่บอก
พอดีบ่บาทเนี่ย มาเมื่อกี้มันต่ำเนาะ พอดีเลย โอ้ย เห็ดตาทางกัก
ยัง เจ้าก็เบิ่งข้างแต่นอ
ว้ายก็ว่าเห็ดตานั่งคักแต่ โอ้โหเยี่ยมเลย
เขาไม่รู้ว่าต้องทำไงนะ
เออ
ต้องใส่ปูนเท่าไหร่
อืม
ต้องวัดระยะเพราะทำทีนี้มันไม่ต้องทำเลย
อืมโอ้ยแม่นั่นแหละทีนี้คือเสร็จจบเลยแหละ อืม
เจ้าเว้ยเขาไม่ใส่รองเท้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปลุยกับลูกได้ไง
ยุงก็กัดแล้วไม่ใส่
นุ เบเกอร์เมนลง ตัดเบเกอร์ตัวนี้ลง เบเกอร์ลงแล้วได้ลอง
จับตัวเด็ด
เบเกอร์ตัวเนี้ย ไม่มาไหน ห้องน้ำเหรอ เบรกเกอร์ตัวนี้มันมาจากโน่น เบรกเกอร์ตัวนี้มันมาจากเบรกเกอร์แยกใช่ไหม เดี๋ยวเด้อ เขาใช้ไอ้เบรกเกอร์กี่แอมป์ ผมใช้เบรกเกอร์กี่แอมป์
อะไรกับตัน เหมือนส่องกระจกเลย
ผมส่งกำลังส่งดู
ว่ามีกี่ดวง
ในส่วนของ
สับลงไว้ใช่ไหม
นี้ก็
สับลงยัง
กำลังผสมปูนนะครับผสมปูนเพื่อที่จะไป
โน่สับลงเลย
เปลี่ยนในส่วนของ
จะได้กดตรงนี้ออก
หัว
สับลงแล้ว
ส้วมเนาะ
สับแล้วนะ
ให้มันมีขนาดที่สูงขึ้นนะ
อ๋อนี่ไปเช็คไฟก่อนบางทีไฟรั่ว
ไปลวกกระปะเอาครับ
เออ
ฝั่งฝายางเลยครับ
ครับไปลวกกระปะใช่ครับทำเป็นลวกกระปะ โตัวอย่าให้เหยียบนะโจ
ใส่น้ำด้วยตัวแล้ว
อย่าเพิ่งใส่น้ำนะโจ้ลุงบอกอย่าเพิ่งใส่น้ำ
เอา เหยียบนะนี่หลุดแล้วล่ะ
ยัง
อย่าเพิ่งใส่
นี่ล่ะมันเจาะโดนคานมันไม่เจาะโดนคานอ่ะมันหลุด
ปูนใหญ่จังเลยพี่
มันไม่เกี่ยวน็อตมันสั้น
เพื่อจะทำห้องน้ำใหม่นะคะ สั้น
เราเป็นสั้น
ต่ำ
น็อตมันสั้นมันไม่ไอ้นั่นไง
ทำให้สูงขึ้นนะคะลุงก็ไปทำแล้วก็นั่งดูด้วย <laughs> ทำเอาระดับไหนนะคะ
ห้องน้ำนะครับ
เอาไปน็อตตัวยาว
ค่ะ
ไม่ยาว
ปรับแต่ง
ไม่ใช่น็อตของมัน
ทุกที่ห้องน้ำก็ปรับไฟ
ต้องเตรียมขีดให้มันเกี่ยวไปดู ขีดตรงนี้ก็ไม่มีความหมายว่าขีดติดฝา
โอ้อย่าทำ <laughs> หวาดเสียวได้ใช่ไหม <laughs> เล่นเด้ <laughs> กลัวไฟเด้ <laughs> นี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โจ้ไอ้นุเดินท่อ